มทั้งเงินที่เกี่ยวกับทุกขลาภนะอาจจะเป็นเงินมรดก เงินปันผลหรือเงินตกเบิก เงินอะไรที่ค้างค้าง
แอนหมื่นศรีชี้ดวง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์แอนค่ะ
อาจารย์ศรีค่ะ ชี้ดวงเดือนธันวาราศีสิงห์เปลี่ยนครั้งใหญ่ส่งท้ายปลายปี
เปลี่ยนครั้งใหญ่ส่งท้ายปลายปี ก่อนรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆของช่องแอนหมื่นศรีนะคะ
สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ สามารถทักจองคิวทางไลน์ได้เลยค่ะ
คลิปนี้นะคะเป็นคลิปประจำเดือนธันวาของชาวราศีสิงห์ค่ะ มาดูกันก่อนว่าชาวราศีสิงห์ในเดือนธันวาคมนี้เป็นอย่างไรกันบ้าง ชาวราศีสิงห์ในเดือนธันวาคมนี้นะคะไพ่บอกว่าชาวราศีสิงห์มีเกณฑ์ที่คุณจะมองเห็นช่องทางมองเห็นช่องทางที่ถูกอกถูกใจ หรือมีคนแนะนำคุณว่าเอ้ยไปในช่องทางนี้สิ แล้วในช่องทางนั้นนะมันถูกใจคุณพอดี มีเกณฑ์ที่ชาวราศีสิงห์แต่ไพ่สำหรับนี้เป็นไพ่สำหรับมูเตลูหน่อยนะ ชาวราศีสิงห์ที่ขอพรพระพรหมหรือตั้งศาลพระพรหมหรือจะบูชาจะไปไหว้พระพรหมถ้าพลังงานของคุณเชื่อมโยงกับไพ่อยู่ไปได้เลย หรือถ้าไปมาแล้วเนี่ยคุณจะได้เห็นช่องทางดีๆในภายหลังค่ะและเป็นช่องทางที่ถูกใจ มาดูกันต่อเรื่องที่ดีและเรื่องที่ต้องระมัดระวังของชาวราศีสิงห์นะคะ เรื่องที่ดีของชาวราศีสิงห์เรื่องที่ดีไพ่ใบแรกเป็นไพ่ฐานบุญค่ะไพ่บอกว่าเรื่องที่ดีมาจากการที่คุณเนี่ยทำดีไว้ก่อนหน้านี้แล้ว คุณทำอะไรที่มันเป็นหลักเป็นแหล่งวางแผนไว้ดี หรือทำงานไว้ดี เรื่องของการค้าขายคุณวางแผนการตลาดของคุณไว้ดี วางเรื่องสินค้าไว้ดี คนที่ทำงานในสายงานอื่นๆ แอนมองว่าถ้าคุณทำไว้ดีก่อนหน้านี้แล้ว แล้วตอนนี้มันจะส่งท้ายปลายปี มีอะไรที่คุณต้องกังวลไหมไพ่บอกว่าไม่มีอะไรที่ต้องกังวลนะคุณจะผ่านมันไปได้ แต่สังเกตไหมอันนี้มองเห็นช่องทาง อันนี้เป็นประตู แอนมองว่าปลายปีนี้เรื่องดีอ่ะคุณต้องมองเห็นช่องทางอะไรบางอย่าง และไม่ใช่ช่องทางธรรมชาติที่จะทำให้คุณหลีกหนี คดีอะไรอย่างนี้ไม่ใช่ช้าก่อน แต่เป็นช่องทางที่ชาวราศีสิงห์มีเกณฑ์การได้ทำงานที่เกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างประเทศต่างถิ่นต่างแดนหรือว่าแดนไกลค่ะ และก็ชาวราศีสิงห์นะคะ ที่อยากได้งานต่างชาติต่างประเทศคุณก็มีเกณฑ์ที่จะได้เหมือนกัน ถ้าไม่ได้มองในมุมของการงานค่ะ มองในมุมของการเดินทาง มีเกณฑ์ที่ชาวราศีสิงห์จะได้เดินทางต่างชาติต่างประเทศนะคะ แล้วการเดินทางนี้เหมือนคุณอ่ะอยากจะ ให้รางวัลตัวเองอะเซลฟี่กับคนนู้นถ่ายรูปกับคนนี้คุณจะ enjoy ปกติชาวราศีสิงห์ไม่ค่อยจะยุ่งสุงสิงกับใครใช่ไหมแต่ว่าในเดือนนี้คุณจะ enjoy มากเป็นพิเศษ อยากจะทักทายอยากจะพูดคุยกับคนนั้นคนนี้ค่ะ และเรื่องที่ดีนะคะ ชาวราศีสิงห์ในช่วงส่งท้ายปลายปีเรื่องที่ดีคือ ถ้าคุณเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตนเข้าหาผู้อื่น คุณจะได้ผลดี กลับมาในภายหลังค่ะและเรื่องที่ดีคือวางแผนอะไรไว้ที่จะทำให้เสร็จในปลายปีนี้มีเกณฑ์ที่เรื่องนั้นจะสำเร็จสำลิดผลค่ะมาจากที่ก่อนหน้านี้คุณทำงานดีแล้วแหละแต่เหลือแค่คุณเข้าหาผู้ใหญ่หรือคุณขอความช่วยเหลือจากผู้อื่นหรือทำงานของคุณให้มันเป็นงานที่ภาพรวมได้ภาพหมดทุกคนได้หน้าหมดทุกคนได้ผลงานหมดทุกคนถ้าคุณทำอย่างเงี้ยหรือคิดว่าจะทำอย่างนี้อยู่ ดำเนินการได้เลยส่งผลดีกับคุณค่ะและส่งผลดีกับทีมด้วย การทำงานแอนมองว่าในโหมดการทำงานปลายปีนี้เป็นเรื่องของการวางแผนทำมาดีอยู่แล้วเคลียร์หมดแล้วตอนนี้กำลังวางแผนเพื่อที่จะก้าวเข้าสู่ปีหน้าแล้วจ้ะส่วนเรื่องที่ต้องระมัดระวังของชาวราศีสิงห์ในเดือนธันวาคมนี้นะคะเรื่องที่ต้องระมัดระวังเป็นเรื่องของสมาธิแอนมองว่าชาวราศีสิงห์ก็ยังมีอีกส่วนหนึ่งละกันที่มาดูคลิปนี้ตอนนี้ช่วงปลายปีไม่ค่อยมีสมาธิเลยเพราะอะไรไพ่บอกว่าคุณจะไปเที่ยวอ่ะคุณเตรียมขอความช่วยเหลือจากคนอื่นหรือไหว้วานอะไรคนอื่นไว้แล้วคุณวางแผนไว้แล้วว่าคุณจะเดินทางทำให้ตอนนี้การทำงานของคุณเองไม่มีสมาธิเลยการทำงานของคุณตอนนี้คุณรู้สึกว่าอะไรก็เป็นอุปสรรคปัญหาไปซะทั้งหมดหรือการทำงานของคุณในตอนนี้คุณใช้อารมณ์หรือคุณต้องทำงานท่ามกลางความขัดแย้งอยากจะให้มันจบโดยง่ายอ่ะแต่คนรอบข้างก็แบบโอ๊ยไม่ลงตัวกันสักทีไม่คุยกันสักทีแล้วงานมันเร่งมันรีบเร่งรีบเพราะ1คุณเองเร่งรีบเร่งรีบเพราะ2ในระบบการทำงานของคุณมันเร่งรีบงั้นแอนเปิดให้ว่ารู้แล้วแหละว่าอุปสรรคปัญหาเป็นแบบนี้แล้วจะแก้ไขยังไงดีจ๊ะ ไพ่บอกว่าอะไรที่แก้ด้วยเงินได้ให้ใช้เงินในการแก้ปัญหาแต่มองดีๆนะว่าถ้าเรื่องนี้คุณใช้เงินในการแก้ปัญหาคุณจะต้องเสียเงินมากเสียเงินเยอะแต่ไพ่บอกว่าถ้าเกิดแก้ด้วยวิธีอื่นแอนเปิดให้แค่ใบเดียวนะถ้าเกิดจะแก้ด้วยวิธีอื่นให้แก้ด้วยคนที่มีอายุมากกว่าเข้าหาคนที่มีอายุมากกว่าเขาจะช่วยปรับเปลี่ยนโยกย้ายอะไรได้จ้ะประมาณนี้ในมุมที่เรื่องที่ดีและเรื่องที่ต้องระมัดระวังของชาวราศีสิงห์อ่ะคราวนี้ชาวราศีสิงห์แอนเปิดให้เพราะว่าไพ่มันเป็นเรื่องของการเดินทางใช่ไหม ไพ่บอกว่าเคลียร์งานก่อนจ้าสาวก่อนที่จะเดินทางงานของคุณตอนนี้มันหนักหนาถาโถมมีเกณฑ์การได้ทำงานตอนกลางคืนหรือถ้าตอนกลางวันต้องเคลียร์เรื่องคนเพราะคนวอแววุ่นวายไปหมดการทำงานตอนกลางคืนจะทำให้คุณมีสมาธิที่ดีขึ้นค่ะ
มาดูในมุมของโหราศาสตร์นะคะของชาวราศีสิงห์อย่างที่น้องแอนทิ้งท้ายไว้เมื่อกี้เลยนะคะในเรื่องเกี่ยวกับการงานเรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องแรกที่เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะคะซึ่งจริงๆแล้วมันมีหลายเรื่องนะในช่วงจังหวะเดือนนี้นะคะชาวสิงห์ค่อนข้างจะเคร่งเครียดนะคะมีมุมของการกดดันนะคะจากในส่วนของตัวเราเองที่คาดหวังไว้หรือทำมาก่อนหน้านี้กับในมุมของสังคมนะคะหรือส่วนที่เราไปอยู่หรือตัวประกอบกับในมุมของคู่ครองหรือคนในครอบครัวซึ่งค่อนข้างจะเครียดและกดดันนะทำให้เรามีความรู้สึกว่าเดือนนี้มีภาระที่ยิ่งใหญ่หรือมียอดที่ตั้งเป้าไว้หรือมีอะไรที่เรา แผนไว้แล้วสิ้นปีนี้มันต้องได้ต้องเป็นต้องไป อันดับแรกก็คือคลายความเคร่งเครียดลงก่อนแล้วตัดสินใจให้ดีทีละเรื่องทีละเรื่องทีละเรื่องนะคะเพราะว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่เกิดการเปลี่ยนแปลงใหญ่บางท่านมีเกณฑ์เปลี่ยนงานนะคะก็คือสามารถไปทำงานหรือหันแนวของธุรกิจหรืองานของคุณไปในมุมสายของต่างประเทศเลยก็ได้เพราะงั้นบางคนอาจจะโยกย้ายหรือย้ายตัวเองผันตัวเองนะไปทำอาชีพที่แตกต่างจากนี้หรือไปต่างประเทศนะคะอันนี้เป็นมุมของการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ซึ่งอาจจะเกิดจากการวางแผนก็ได้สำหรับบางคนแต่สำหรับบางคนอาจจะเกิดจากอุบัติเหตุหรือเรื่องปุบปับฉับพลันที่ทำให้คุณต้องเปลี่ยนในช่วงเดือนนี้ในเรื่องต่อไปนะคะของสิงห์นะในเรื่องอะไรอีกนะในเรื่องของการที่เกี่ยวกับสังคมพี่น้องเพื่อนฝูงนะคะหรือแม้กระทั่งเรื่องคู่ครองซึ่งเรื่องคู่ครองเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเป็นข้อควรระมัดระวังโดยเฉพาะต้นเดือนถึงกลางเดือนมีโอกาสทะเลาะเบาะแว้งนะคะมีปัญหากับคู่ได้จนทำให้คุณตัดสินใจในเรื่องสำคัญสำคัญครั้งใหญ่ซึ่งต้องบอกก่อนว่า
อืม อืม
ถ้าเราคิดใคร่ควรดีแล้วก็คนต้องตัดสินใจเพราะว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่
อืม
มันต้องตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างนะคะแต่ถ้าคุณมองว่าเอ้ยมันยังไม่เป็นไรในเรื่องคู่เนาะถ้าเป็นเรื่องคู่ยังไม่ตัดสินใจก็ขอให้เลื่อนไปก็ได้มันจะส่งผลดีมากกว่าเดือนนี้นะคะถ้าเป็นเรื่องคู่นะคะทีนี้มาดูการตัดสินใจในเรื่องเงินหรือลาภผลรายได้นะคะ
อืม อืม
ชาวราศีสิงห์ในเดือนนี้มีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงในเรื่องลาภผลรายได้นะคะใหญ่ๆแสดงว่า1ถ้าใครทำธุรกิจหรือทำงานที่เกี่ยวกับการค้าขายหรือทำงานที่เกี่ยวกับต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศอันนี้เป็นข้อดีของชาวลัคนาราศีสิงห์ในช่วงนี้เพราะมีเกณฑ์ได้เงินก้อนใหญ่จากต่างถิ่นแดนไกลหรือต่างประเทศนะคะรวมทั้งเงินที่เกี่ยวกับทุกขลาภนะอาจจะเป็นเงินมรดกเงินปันผลหรือเงินตกเบิกเงินอะไรที่ค้าง
อืม อืม
คุณมีโอกาสในเดือนนี้มีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่นะคะซึ่งเป็นเงินที่1เราคาดหวังไว้2นะคะเป็นเงินที่เราไปลุยไปทำมาแล้วมันเผอิญมาตกเดือนนี้พอดีนะคะเพราะงั้นถ้าใครที่ทำธุรกิจที่สัมพันธ์ต่างประเทศอันนี้ต้องรีบลุยนะคะมีโอกาสได้ชัวร์แน่ๆนะคะจากค้าขายหรือจากที่คุณลุยทำนั่นแหละนะคะ
อืม อืม
อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องดีของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะอีกมุมนึงนะคะ ชาวลัคนาราศีสิงห์ในเดือนนี้มีเกณฑ์นะคะสุขภาพบางสิ่งบางอย่างที่ต้องระมัดระวังบางคนนะคะอาจจะมีเกณฑ์ได้ผ่าได้อะไรก็ได้ซ้ำไปถ้าเกิดว่ามันเป็นโรคที่คุณเรื้อรังนะคะช่วงกลาง เดือนถึงปลายเดือนมีโอกาสนะคะโรคเก่ากำเริบโรคเกี่ยวกับกระดูกหรือโรคที่คุณมีปัญหามาก่อนแล้วถึงขั้นต้องผ่านะคะต้องเช็คไปเลยนะอันนี้ตัดสินใจให้เด็ดขาดถ้าคุณลุยทำแล้วอันนี้เป็นโอกาสที่ดีที่แบบว่าโรคเก่านั้นมันจะมีโอกาสหายขาดแต่ถ้ามองว่าเอ้ยเดือนนี้ไม่เป็นไรเดือนหน้ายังมีโอกาสอันนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะแต่อยู่ในช่วงกลางเดือนถึงปลายเดือนให้ตัดสินใจให้ดีถ้าจะทำเดือนนี้ก็ต้องตัดสินใจตั้งแต่ต้นเดือนนะคะแต่ถ้ายังปล่อยไว้ก่อนโอเคก็ว่ากันไปนะคะถ้ายังทนได้ทนไหวเนาะเพราะโรคบางโรคก็ทรมานนะคะบางคนก็ไม่อยากทนนะคะแต่ถ้าใคร ไม่มีโรคประจำตัวนะคะเป็นคนที่แบบสุขภาพดีอันนี้ก็ถือว่าโอเคคุณจะมีแค่ความเครียดความกดดันบางสิ่งบางอย่างซึ่งอันนี้ก็ไปรีแลกซ์เอานะคะสำหรับชาวราศีสิงห์เพราะว่าสิงห์เนี่ยนิสัยก็เป็นคนที่เป้าหมายสูงนะคะคาดหวังเยอะนะคะคุณอาจจะต้องตัดสินใจหรือปล่อยวางบ้างถ้าคุณหวังไว้เยอะหวังไว้ไกลนะคะคุณก็อาจจะมีความเครียดได้เพราะฉะนั้นก็ปล่อยวางบ้างความเครียดก็จะลดน้อยลงสุขภาพก็จะดีค่ะ
คราวนี้มาดูในเรื่องของมูเตลูในเดือนธันวาคมนะคะว่าชาวราศีสิงห์มูเตลูเรื่องอะไรดีแอนจำได้ว่าชาวราศีสิงห์เนี่ยตอนที่เราเปิดไพ่กันตอนแรกมูเตลูกับพระพรหมค่ะพระพรหมถ้าแนะนำเป็นพระพรหมก็คือพระพรหมที่คนไปไหว้เยอะๆหรือว่าพระพรหมในที่ทำงานของคุณนะคะ ส่วนมูเรื่องอะไรดีไพ่บอกว่าในเดือนเดือนนี้ค่ะเป็นเดือนที่ชาวราศีสิงห์จะมีคำพูดที่รุนแรงหรือมีคนเนี่ยพูดกับคุณแบบรุนแรงแล้วคุณเนี่ยถ้าเกิดคุณยิ่งต่อความยาวสาวความยืดมันจะยิ่งไปกันใหญ่เพราะฉะนั้นชาวราศีสิงห์ถ้าจะมูเรื่องอะไรมูให้วาจาของตัวเองเรียกสิ่งดีๆเข้าหาไม่ใช่วาจาเรียกแบบเรียกเรื่องเรียกงานเข้ามานะคะแล้วก็ไพ่บอกว่าบางอย่างมันเป็นความลับหรือมันเป็นเรื่องที่ต้องปกปิดหรือต้องเร่งมีคนเร่งให้คุณทำก็ทำไปเถอะขอให้คุณเนี่ยมูเรื่องกำลังกายกำลังใจนะคะให้แบบว่ามีกำลังผ่านพ้นไปเพราะใน1เดือนนี้บางทีมันมีเหตุการณ์ที่จะพร้อมปะทะแต่ให้ชาวราศีสิงห์มูให้คุณเนี่ยมีคนช่วยเหลือคุณไม่ใช่แค่คุณถูกเร่งอยู่คนเดียวแต่ให้มีคนเนี่ยยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือแล้วให้ผ่านเดือนนี้ไปได้ค่ะเพราะว่าเป็นช่วงเดือนที่ชาวราศีสิงห์จะเหมือนถูกควบคุมถูกจัดการแล้วทำให้เครียด และอีกอย่างไอ้เรื่องที่ตัวเองเครียดก็บอกใครไม่ได้ด้วยบางทีบอกแล้วคืออยากจะบอกตรงๆเลยอยากจะพูดไปตรงๆเลยแต่พูดไปตรงๆก็มีปัญหาเพราะฉะนั้นก็ขอพรให้ตัวเองเนี่ยจัดการสถานการณ์รอบตัวให้ได้ค่ะ
ขออวยพรนะคะให้ชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกท่านนะคะในเดือนธันวานี้นะคะเปลี่ยนครั้งใหญ่ขอให้ทุกๆการเปลี่ยนแปลงของคุณขอให้ได้เงินก้อนใหญ่ขอให้ได้งานดีๆขอให้คุณมีความสุขแล้วก็เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดีในทุกเรื่องค่ะ
ขอให้ชาวราศีสิงห์นะคะส่งท้ายปลายปีเรื่องอะไรที่เป็นเรื่องที่ไม่ดีก็ให้ทิ้งไว้ในปี67ค่ะก้าวเข้าสู่ปี68นี้ให้พบแต่เรื่องดีคนดีเงินดีงานดีแล้วก็ให้มีกำลังกายกำลังใจดีตลอดปีนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ